สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาท วันนี้เราจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ในหัวข้อเยาวชนไทยรักถิ่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธีรศักดิ์แสงจันทร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิวพรเรืองเดช
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงฉัตรกมลพานทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิตาพุตาและเด็กหญิงกิ่งดาวผลเจริญ ผู้ถ่ายทำหลังกล้อง
สถานที่แรกนะคะ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารค่ะ
บันไดพญานาคห้าเศียรเป็นบันไดที่ขึ้นไปนมัสการรอยพุทธบาท โดยมีสามสาย คือเส้นทางทิศตะวันตกและเส้นทางทิศเหนือ
และสร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลขุนโขน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดพระพุทธบาท นามทางการว่า วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร เป็นอารามหลวงชั้นเอก ชนิดพิเศษ สร้างในสมัยพระเจ้าทรงธรรม เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสอง แห่งกรุงศรีอยุธยา ด้านในคือรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทคือรอยประทับของพระพุทธเจ้า อาจเป็นข้างเดียวหรือสองข้าง พบได้สองลักษณะคือ ลักษณะรอยประทับตามธรรมชาติ และลักษณะรอยพระพุทธเจ้าจำลอง โดยตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งพรานบุญออกไปล่าเนื้อที่เชิงเขาสุวรรณพต ยิงถูกกวางตัวหนึ่งเจ็บลำบากขึ้นไปบนเขา ซุกเข้าเชิงต้นไม้หายไป พอครู่ก็เห็นกวางตัวนั้นออกมาเป็นปกติ พรานบุญก็นึกประหลาดใจจึงตามขึ้นไปดูบนไหล่เขาที่กวางตัวนั้นหนีขึ้นไป ก็พบรอยเหมือนรอยเท้าคนขนาดประมาณศอกเศษ ในนั้นมีน้ำขังอยู่ พรานบุญก็เข้าใจว่าบาดแผลของกวางที่ถูกยิงคงหายเพราะดื่มน้ำในนั้น จึงลองเอาน้ำนั้นมาทาตัว บรรดาโรคผิวหนังกลากเกลื้อนก็หายเป็นปกติ จึงไปบอกพระเจ้าทรงธรรม
และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คในอำเภอพระพุทธบาท คือระฆังในวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร
เงาของพระพุทธเจ้าประทับร่างอยู่หน้าผาเขาโคลังกา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนูขอสอบถามความเป็นมาของพระพุทธฉายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้คือเงาของพระพุทธเจ้า ประทับร่างอยู่หน้าผาเขาโคลังกา เรียกว่าพระพุทธฉาย เกิดมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรม
หลายร้อยปีแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เธอไม่ต้องให้อะไร ฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกลถ้าเธออยากรับวัน
นี่ค่ะ และนี่นะคะบ่อพานล้างเนื้อ ซึ่งบ่อนี้นะคะ เชื่อกันว่าเป็นบ่อที่พรานบุญนะคะนำเนื้อสัตว์มาล้างนะคะ จึงทำให้บ่อน้ำนี้นะคะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้น้ำไม่หมดไม่แห้ง และจะมีน้ำไหลเข้ามาตลอดเวลาค่ะแล้วเดี๋ยวไปชมที่ต่อไปกันเลย สวัสดีค่ะหนูขอถามประวัติความเป็นมาของที่นี่ได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าตรงนี้ก็จะเรียกบ่อพานล้างเนื้อเขาหมายถึงว่าข้างในนี้คือปู่พานบุญลูกเขาถ่ายข้างในค่ะ อ่าเอาเข้ามา อันนี้ปู่พานบุญ ท่านเป็นคนที่มีบุญนะคะ เป็นคนที่พบรอยพระพุทธบาทเป็นคนแรก คนที่มาก็จะขอเรื่องสุขภาพกัน แล้วก็เป้าหมายหน้าที่การงาน เห็นรูปลักษณ์ท่านไหมรูปลักษณ์ท่านเล็งธนู ก็หมายถึงเป้าหมายที่ท่านตั้งเอาไว้ อ่า เราตั้งเป้าหมายอะไรไว้เนี้ย ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ จ้า
และในวันนี้นะคะ เราได้ยกตัวอย่างการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวมาในอำเภอพระพุทธบาทมาสองสถานที่นะคะ หนึ่ง วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร สอง บ่อพานล้างเนื้อ ในวันนี้ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ